สวัสดีแฟนคลับสีเหลืองนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ที่ผมต้องออกมานะฮะ
ที่ผมต้องให้มันออกมา
เพราะว่า
เพราะว่า
ตอนเช้า ตื่นเช้ามาซ้อม เราก็ร้องปกติใช่ไหม พอซ้อมไปซ้อมมาปุ๊บเอ้ย รุ่นใหม่มาเว้ย เขาจัดเต็มเว้ยเต้นเว้ย
เห็นเอาถังเบียร์ป่ะล่ะ
ถังเบียร์เว้ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่อะไร ถังเบียร์สดใช่ไหมต่อไปพี่ต้น พี่ต้นนี่เสียงพลังมาก โอ้โห แล้วคนนี้กำลังมา
คนนี้กำลังมาใคร
ปออนนบ กับพี่เจ๋ง โอ้ MV นี่จะ40 ล้านวิวแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสองคนอยู่นิ่งไม่ได้ เราสองคนอยู่นิ่งไม่ได้
เรานับวันนับวันยิ่งแก่ขึ้นแก่ขึ้น
เราต้องเรียกเรตติ้งคืนมาเว้ย
นั่นไง
เพราะฉะนั้น
โอเค
ตอนนี้
ว่า
เป็นพันธมิตรก่อนบนเวทีจับมือ แล้วก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
ที่ต้องลงไปข้างล่างแล้วคุณจะร้องเพลง
ได้เลย เดี๋ยวก่อนผมไปขอเสียงให้ผมอีกสักรอบได้ไหมฮะ แล้วเราไปต่อ
เสียงชาวด้วยครับ ฝั่งนี้ไม่เหงานะครับฝั่งนี้